ถ้าเป็นหนู พุกเล็กนะ ตัวจะโตกว่านี้แล้วขนมันหนูพุกใหญ่แต่ตัวไม่ไม่เท่าหนูพุกใหญ่นะครับ อันนี้คือหนูครัว หนูครัวหนูพุกเล็กหนูพุกใหญ่แล้วก็หนูแผง จริงๆแล้วหนูแผงไม่ใช่แบบที่ได้กันนะฮะ ที่ได้กัน บ่อยๆนี่คือเป็นหนูพุกใหญ่นะครับ หนูแผงหนูแผงจริงๆแล้วจะ ตัวโตแล้วก็ขนแข็งแล้วก็หางยาวนะฮะ ไม่ใช่หนูพุกนานะฮะ ส่วนมากแล้วจะอยู่ตาม ดงตามเขานะฮะหนูหนูแผงนะฮะ ที่ได้ได้กันนั่นก็เป็นหนูพุกใหญ่แต่ที่เรียกกันว่าหนูแผงนะครับ ตัวใหญ่ จริงๆแล้วหนูแผงเนี่ยตัวใหญ่ ใหญ่มากหางยาวด้วย หนูขาวตัว ใกล้ที่พักแล้วนะครับผม มากับเพื่อนนะ ดู ให้ดูอะไรครับ พี่แก ดู
เข้าเป็นคู่เลยเหรอ
ตัวเดียวหนูครัว นะฮะ หนูขาวอยู่หลังโน้น หลังที่แกบอกฉันผมนะ มันเป็นลูกอยู่เลยลูกไหมหนูครัวเนาะ
ใช่ใช่
รู้ว่าเต็มที่ยัง เต็มที่อยู่นะ
เป็นที่แล้ว
เนาะ
รุ่นนี้แหละมีตัว
เนาะใช่
ใส่มันก็ติดอีกหนึ่งทางนั้น
ฮะ
ใส่มันจะติดอีก
โอเคขออนุญาตเก็บนะฮะเหลืออยู่ สี่หลังฮะ มันใกล้ๆรถ <laughs> ก็ปักกันตรงนี้ โอเคครับผม
ฟ้าลั่นน่าจะ เอาจมูกมันนอน
เนาะ เพิ่งดักเสร็จนะฮะก็ เดินขึ้นแล้ว โอเคครับ สองตัวแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงนะ ไหนไม่อยู่ใกล้ๆแค่นี้ <laughs> ฉันเดินจุดขาหลักก็ไม่เจอให้มันจะเดินอยู่ใกล้รถให้มันเจอสิ ตรงไหนล่ะ
คงไม่ทะลุ รถฉันไปฝั่งนู้นนะ
ไม่ฉันมี ล็อก safe อยู่ safe อยู่ ให้แกลงจับรู้ไหม ตรงไหนวะ เท่านี้นะ เหยียบ เหยียบซะเนาะ โอ้โดนนะครับผมนะ โดนอ่ะ รุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ย นี่ไง โอ้หมดขึ้นเลย นี่ครับ อืม นี่ครับ
เสียง
อืมรุ่นเดียวกันเลยแต่มดขึ้นไวมาก
โอ้กองมันเนาะ
มดกับหนูนี่เข้ากันดีแท้ นี่ฮะ ฮะรุ่นเดียวกันเนี่ย โตสุดแล้วมั้ง
ยังนมแล้ว
ฮะ
ไม่ได้กินนมแล้ว
รุ่นนี้แหละแม่เขาแล้ว <laughs> กำลังหนุ่มสาว รุ่นเดียวกัน โอเคครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะ โอเคครับ ใช้เหยื่อใหม่นะเหยื่อเก่าหาไม่เจอเป็นเหยื่อมันหมักนะครับ อืม เหลือ ตรงไหน เราเห็นดักไว้สี่หลังอ่ะใกล้ๆกันตรงนี้อีกหลังนึง ปิดไปอย่างดี โอ้นิ่งกริบ <laughs> กบไปอย่างดี นิ่งนะครับ เออถ้าใส่ไว้ด้านปากรูน่าจะได้ตัวตัวนู้นปากรูปะ นั่นน่ะเห็นไหมนะ เฮ้ยพี่นี่นี่ นี่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตรงนี้วิ่งมาเนี่ย ดักเสร็จก็เดินกลับมาเลยนะครับ ตุ่มตาปลาขึ้นเนี่ย <laughs> ดักกลับไม่ถึงยี่สิบหลัง ยี่สิบ ไม่ถึง ในตรงไหนที่จะดักอีกหลังตรงนี้เออตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้หลังหนึ่งหน้าปากรูเลยไม่เข้า ยังยังไม่เข้า ไกลแล้ว <laughs> เมื่อกี้วิ่งตัดตรงนี้
มันมีรูใต้โคนไอ้นี่
โอ้มีแต่หน้ารูเลยฉันดัก รอยแทะมันแกะๆแถวนี้ เออได้ยินเสียง นะครับเดี๋ยว เรามาลุ้นกันอีกทีนะไม่แน่ใจว่าจะได้ลุ้นนะ วิยา มือ อันนี้หนูครัวแท้ๆแล้วครับ ไม่ใช่หนูพุกเล็กนะหนูพุกเล็กจะตัวโตกว่านี้ อันนี้หนูครัวคือสุดแล้วฮะโตสุดอะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ ถ้าเป็นหนู พุกเล็กนะ ตัวจะโตกว่านี้แล้วขนมันหนูพุกใหญ่อะแต่ตัวไม่ไม่เท่าหนูพุกใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือหนูครัว หนูครัวหนูพุกเล็กหนูพุกใหญ่แล้วก็หนูแผง จริงๆแล้วหนูแผงไม่ใช่แบบที่ได้กันนะฮะ ที่ได้กัน บ่อยๆนี่คือเป็นหนูพุกใหญ่นะครับ ขนแข็ง หนูแผงจริงๆแล้วจะ ตัวโตแล้วก็ขนแข็งแล้วก็หางยาวนะฮะ ไม่ใช่หนูพุกนานะฮะ ส่วนมากแล้วจะอยู่ตาม ดงตามเขานะฮะหนูหนูแผงนะฮะ ที่ได้ได้กันนั่นก็เป็นหนูพุกใหญ่แต่ที่เรียกกันว่าหนูแผงนะครับ ตัวใหญ่ จริงๆแล้วหนูแผงเนี่ยตัวใหญ่ ใหญ่มากหางยาวด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับไม่แน่ใจว่าจะยังไง ครับผม ไปครับไป ยามกับดักเรารอบสองนะ โอ้ลมเย็นมากนะฮะตอนนี้โอ้ตรงนี้หลังหนึ่งนะหลังแรก เราได้ทำงานนะครับผม ได้ยินเสียงปั๊บ อุ้ย หนู ท้องขาวนะครับ ตรงนี้ เนี่ย เป็นรูหนูอันนั้นแท้ๆ แต่หนูท้องขาวเข้านะครับ ยินเสียงร้องด้วย ขออนุญาต ใส่แป๊บนะ อืมดูหนูท้องขาวนะ ปิดไว้ นี่นะครับ อ่อนๆอยู่นะ หลังจากไปครับผมตรงนี้ลั่นฟาวไปนะครับ หมดตอนตะกี้ ไม่มาอีกเลย สงสัยตกใจแล้วนะครับ เพราะลั่นฟาวไปแล้ว อ๋อกับดักทำงานนะ ไม่มีตัวอย่างนี้เปล่าอีกแล้ว ทำให้หนูเข็ดนะครับ เนี่ยรอย รอยลงมานะครับเนี่ยลงมาเนี่ยมาเนี่ย อือหือดูเลย เข้ายังไง เนี่ยรอยฟันแทะนะฮะ เข็ดแล้วไม่เข้าแล้วมั้ง ไปน่าจะไป เอาโดนนะครับผมตรงนี้ นะครับผม เนี่ยเพิ่งโดนสดๆนะ นะครับ โอเคครับ ต้องใส่ใส่ไงวะเนี่ย โอ้ นี่ครับ โอ้เข้ากลางตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวมันฉีดน้ำหอมเป็นหนูพุกเล็ก เอ้ยเป็นหนูครัวนะครับตัว โอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับ โอเคครับ ไว้เหมือนเดิมนะ หนูกลัวนะครับ ตัวไม่โตนะครับ กระเด็นแต่ไม่รู้ว่า เออไม่มีตัว นะฮะข้างบนวะ อ่ะเฮ้ย เอ๊ะกินยังไงวะ หนูนี่ ยังวิ่งอยู่เลยนะครับ สวัสดียามเช้าครับผมสายแล้ว พยายามกับดักกันนะครับผม โอเคครับหลวงพ่อตรงนี้เมื่อคืนทำงานฮะทำงานเปล่า ตอนเช้าเป็นไงรอยหมาคุย เรียบร้อยเหมือนเดิม ไม่มาเลย ทำงานเปล่าทีเดียวเลยครับ ไม่มาอีกเลยสงสัยจะเข็ด ย่อนี่เมื่อคืนก็ทำงานเปล่า เนี่ย ออกมาอยู่นะครับ เมื่อคืน ทำงานเปล่าก็เลยหายไปอีกเลย อุ้ย ยังเลยคราวนี้ ดูสิ น่าเสียดาย หนูขัวต้องเจอบ่วงนะครับ หนูพุกใหญ่เอ้ยหนูพุกหนูพุกเล็ก ต้องเจอบ่วง ครับแล้วแป๊บ เมื่อคืนโดนนี้ก็โดนไปแล้ว ใช่หรือเปล่าโอ้โดนอีกครับผมเนี่ย โอเคฮะเมื่อคืนโดนไปแล้วทีหนึ่ง ครับผม รวมเดียวกันเลยนะ นะฮะนี่อีกาบินวนอยู่นะ อันนี้เป็นหนูครัวนะครับ รุ่นนี้ ครับผมเมื่อคืนก็โดนไปแล้วตัวหนึ่ง ไปครับ รุ่นหลังถัดไปฮะนู่นข้างหน้า นี่ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ก็โดนนะครับผม นี่ เป็นหนูพุกเล็ก นะครับเนี่ย ครับผม เอ้ยไม่ใช่หนูพุกเล็กดิหนูครัว นี่รุ่นนี้ฮะโตสุดแล้ว นี่ นี่ฮะ เข้ากลางตัวเลย ครับผม หนูครัวนะครับ ขึ้นแล้ว ครับ ผมอยู่ตรงไหนกันไหม ตอนดักครั้งแรกนั้นไม่ได้ทำไม้ เดินกลับมาจะเอาไม้ทำ หากับดักไม่เห็นนะครับ เออเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ โอเค เนี่ยเราไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านเลยนะฮะ ไม่น่าจะ สายแล้ว ตื่นสายไม่ใช่อะไร ก็ได้สองตัวนะเมื่อเช้าว่าจะสรุปที่บ้านแล้วไปดู ที่บ้านแต่ว่าตอนเช้าได้สองนะฮะ เป็นหนูครัวนะครับ ตอนเช้าได้สองเมื่อคืน หนูครัวได้สามหนูท้องขาวได้สองนะครับ นี่ฮะหนูครัวลักษณะ ตัวเท่ากันหมดนะฮะ หนูครัว รุ่นนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาใส่นี่ก่อนกลับบ้านก่อนดีกว่า ตื่นสายตะวันโด่งเลย ไปไป โอ้ โอเคครับเมื่อเช้าก็ได้สองตัวนะหนึ่งตัวนะ อ๋อ แล้วเมื่อคืนก็ อ๋อเมื่อคืน เมื่อคืนหนูครัวก็ได้ สามนะครับ หนูนกขาวได้สองนะครับ ตื่นสายเอาสโลเลยวันนี้ นะครับ ก็ได้เจ็ดตัวนะครับ อันนี้หนูครัวนะครับ โตสุดแล้ว ครับผม โอเคครับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม กับผมลมโชยนะฮะ สวัสดีครับผม